เดี๋ยวโทรเรียกให้เหรอเกต
ไปตามแม็กกับใครอะ
ตอนครับ
ตอน
หนูคุยกับคุณครูแล้วคุณครูบอกว่าให้มาขอร้อง
คุยกับครูอะไรคุยกับครูอะไร
ครูไว้ทุกคน
ถ้าครูเล่นนะเขาไม่เล่นนะไม่ออก
น่าเกลียดสวัสดีค่ะคุณแจตอนบอกคุณนุชเลยให้ไปเคนคอมมิน เคนมะขาม
คุณแจซอนมีอะไรลูกช่วยในเพลงนี้ลูก สองเพลงนี้ไม่ acting อะไรไปช่วยเล่นหนูมีหนูมีไม่ไม่ช่วยเพราะว่าดูแลดูแลใครคนนั้นก็ได้
เออใช่วันนี้เขาแบ่งกันหมด
เออวันนี้ครูดูแอน วันนี้ครูดูแอนกับใครนะ
วันนี้เห็นไหมแอนแบ่งมาโดยที่ไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนซ้อมเลยนะวันนี้
ไม่เธอดูซอนกับแม็กนี่เขาดูทีฉันดูแอนเธอไม่มีคนดูนะ
เอาอีกแล้ว รังเกียจกัน
เพราะว่าภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง
เออ
แปลไม่ได้
คุณครูวันนี้หนูไม่ได้เล่นเล่นนะเนี่ย หนูอยากให้ครูช่วยจริง
ตลกและแอน
ๆเออ
หนูหนูก็มองมันเป็นครูเลย
ใช่วันพุธสอบ
นิสัยไม่ดีซันนี้
ตอนแรกตาคอมเมนต์ตาพูดไม่ออกจริงแต่ว่าโอ๊ยแอนยกย่องอย่างเงี้ยยกย่องแอน
แต่ถ้าจะใส่ขอกระเช้าขึ้นไปเวทีจะบ้าเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะลองลอง
ไม่ได้พูดภาษาอีสานไม่เป็นจริง
ไปโหลดไปโหลดเลย
คุณครูไม่ต้องร้องแต่คุณครูลิปซิงค์ไงคุณครู
ไปใสไปโหลด
ก็คว้าเล่นสิถ้างั้นน่ะ
แล้วหนูคุยกับใครไม่มีแม่แล้วบทยาวมากเลยอ่ะ
มามามาเล่นเองมา
เออ เห็นไหม
ไปไฟกับไปโหลดโอ้ย ไปใส่กับไปโหลด
เขียนดู
มาครบแล้ว
ลองไม่เล่น
เห็นป่ะพี่แม่มีอะไรจะขอไหมลูก
ก็คือแบบต้องมาสู้ที่แม็กนิดนึงอ่ะ
พี่แม่บอกขอให้คุณเป็นหมา ขอคุณเป็นหมาเลยเพลงไว้หน่อย
พี่เป็นหมาเลยเลยใช่ไหม
ขอครับเพลงผมเนี่ยเพลงไผ่พงศธร เขามีตัวละครสองคน
อ๋อบ้าน
เทนกับตะก
แตน
ของเบียร์ เป็นตะกแตน
ชื่อเทนคนขับแท็กซี่
ตอนแต่หนูอยากได้คุณเฟียสเพราะว่าคุณเฟียสเต้นเร็วไม่ได้ใช่ป่ะอยากได้เป็นคนแสดงดอกไฟบาน
ลอยเท้า อ่ะมา
พวกนี้เนี่ยไม่อยากอยู่ในบ้านกันต่อไปเรื่องคู่แต่ละคน
เหรอสัปดาห์นี้มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เพลง
น้องพอมีพี่แกะท่าเต้นน้องมา
อ่าเมื่อกี้ครูเกตบอก
ครับพี่งงกับเท้าทั้งงาน
เท้า
เอ๊ะไอ้ไทย แกะงานได้แล้ว
เออของนู้นแหละของนู้นเนี่ยลองได้หมดแล้ว
เออ ใช่ คุณรู้เราได้ทุกเพลง
เพลงอะไร
เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราฟังนะ
เพลงเพลงอะไรดี
โอเค
คุณนุช
ไม่ค่อยได้
คุณนุช
คุยเลย
คุณนุช
คุณโน้ต
คุณโน้ตร้องเพลงอะไร
รู้เพลงเยอะ
สนุก
ไม่ยอมเล่น คารวะคารวะก่อน
ใครขโมย
อะไร
ขอร้อง คุณเฟียสจริงแต่หนูขาดดอกไฟ
แล้วมาชื่อกับการเวทีด้วยนะ รีโมทอยู่ไหน
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ทำของเก่า ตัดอย่างเดียว ใช่พี่คนที่ทำผมให้แหละ ไม่ไม่พี่พี่บอล ตัด ไม่ตัดวันนี้ครับ รีโมทไปไหนอ่ะ
รู้ด้วยนะว่าไหนเป็นอันไหน
ไม่เราจะเปิดให้เด็ก ชอบเพลงนี้อ่ะ
เอออันนี้ก็ได้
อ่ะมาวอร์มก่อนเพื่อให้ตื่นเพราะเมื่อกี้เห็นตอนนี้หลับ
โจทย์นำวอร์ม
อ่ะโจทย์วอร์มวันนี้นะคะ โจทย์วอร์มวันนี้คือขอให้ทุกคนคิดท่าเต้นหางเครื่อง พร้อม sound ประกอบด้วยเช่น ไอ้อะไรก็ได้ขอคนละหนึ่งเซตเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้ขอลองจะลองลองจินตนาการก่อนนะว่าหางเครื่องมีท่าอะไรบ้าง หางเครื่องบนเวทีเขามีท่าอะไรบ้างหรือเปล่าเขามีอะไร เขามีเขามีอะไรบ้างเขามีอะไรบ้างลองคิดดูอ่ะพร้อมอ่ะยืนกระจายหน่อยกระจาย กระจายหน่อย
นี่เด็กๆต้องรีบออกไปทำนะ
เพราะเดี๋ยวท่าหมด
เดี๋ยวท่าหมดเพราะหางเครื่องมีไม่กี่ท่า
เราจะไม่มีบอกว่าใครก่อนนะใครขึ้นหน้าปุ๊บ
ใครขึ้นหน้าปุ๊บคนนั้นเป็นหัวหน้าในการนำเดินเลยนะ
เอาเป็นเซตนะเอาเป็นเซตนะ
พร้อมหนึ่งเพเลยเพกดเพ หางเครื่องนะหางเครื่องนะ ถ้าหางเครื่อง
เสียงเสียงเสียง เสียง
เสียงด้วย
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองเบาคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลง วุ่นวายลางใจบ่ได้ไม่วันเกรง มาดอยที่ฟังเวงบ่ได้แกล้งไม่เคยยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปแล้วหัวใจ
ชอบพี่จี
เดียว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้ง อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งผู้สาวลูกคนนี้ยังเปลี่ยนใจตัวเอง
คนต่อไป
ไอ้น้องไอ้น้อง
หางเครื่องหางเครื่องหางเครื่องหน่อยเออ อ้าว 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 มา
มันหลวงแล้ว
อ้าว
อยากจะกลับบ้านนา
หาเครื่องหาเครื่อง
ลงลายให้สบายหัวใจ คงเหมือนฟ้ามันมาเป็นเพลงอะไร
หาเครื่อง
อยู่นานนานไปหัวใจจึงคงแหลกราน
อ้าว
ไม่มีใครใดจะฟังใจหยุดมัน ไม่มีใครใดจะฟังใจหยุดมันคิดทอดเดตาคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลา
อ่ะพี่ทีมา ตอนนี้ต้องเดินเดินสง่าสง่าอีกเดินสง่าเดินตอนนี้นะไป ตามไม่ได้จริงๆด้วย
ไอ้ตุ๊กไอ้ใจไอ้น้อยเอวบางหากว่าไอ้รักฟังจากรายการเพลงเพลง
อ้า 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 อ้า
นี่เป็นเสียงร้องของสาวง่ายเอง
อ้า อ้า อ้า
นี่เป็นเสียงร้องของสาวง่ายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลา
อ้า
สู่เมืองกรุงแต่งทองเมืองคนหลวงคนเมืองหลวงแล้วกัน
โอเค กำลังขึ้นกำลังเมื่อกี้กำลังอีก กำลังขึ้น กำลังขึ้น อ่ะ พี่แม็ก
อยากรู้เหมือนกัน
เวทีไหนแม็กไปดูเวทีไหนท่าเนี้ย
ที่ไหนโลก
อ๋อหาเครื่องควบม้ามา
ก็คือมีลิเกผสมด้วยนิดนึง
ผสมลิเก
เออ